อร่อยแลกอร่อยครับ เอาทุเรียนที่สวนมาแลกกะเพราตาแป๊ะ
โอ้รู้จุดเลยเนี่ยผมชอบกินมากพี่นัน
โอเค
กินวันนี้คือสุดยอดคือสุดพอดีที่สุด
โอ้ยขอบคุณมากพี่นัน
อ่า
ไม่ได้นะ แบบนี้ต้องแย่งชิงกันหน่อย
เผ็ดที่สุดเหรอคะ
เผ็ดที่สุดครับ
แล้วก็เล่าด้วยว่ามันคืออะไรเล่าเลยนะมาม่าที่จะกินให้ดู
ฮะอันนี้คือพริกที่ได้ชื่อว่าเผ็ดที่สุดนะครับ เผ็ดมากเผ็ดมากๆมันตอนนี้อาจจะมีพริกตัวอื่นชิงแชมป์ไปแล้วแต่มันเคยเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอยู่ดีนะฮะ
ฮาบาเนโร่
จริงกว่าอีก
ไม่ใช่ครับมันคือ
แคโรไลนาริปเปอร์
อ๋อ
คาริ Carolina Reaper ครับ นี่คือแชมป์โลกเลยนะฮะ อ่าฮะ
จ้ะ
โอ้
ไก่จ้ะ
ไก่ไก่ อันนี้ไข่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอโทษค่ะลูกค้าขอโทษค่ะ
อืม
เห็นแล้วยังขนลุก เป็นไงแม่
อร่อย แล้วเวลากินนะต้องมีสตินะ ถ้าแบบสติหลุดนี่คือคุณจะแบบอ้ออะอุอะไปเลย คือต้องดื่มด่ำแล้วก็
อืม
กะเพราที่ต้องกินแบบมีสติ
ดื่มด่ำ ไม่ต้องดื่มด่ำกับกลิ่นของเขาเพราะว่าเขาจะกินไปคำแรกอ่ะเขาจะพุ่งเลยจะทำให้เราแบบ แบบ เขาเรียกว่าสติหลุดอ่ะ
อืม
แต่มาม่าชอบกินเผ็ดไง
อืม
อร่อยค่ะ
มันยังเป็นไอ้นี่
มันไม่สามารถ มันเป็นพืชตัดต่อพันธุกรรมอะครับ
ถูกต้อง
ของพวกตัวเองไหมคะ
สั่งไว้
ไก่
อ๋อออเดอร์ ออเดอร์หน่อยครับ
ต่อด้วย เขาบอกว่า
เดี๋ยวนะ
พริกกระเทียมเขา
Chicken
Yes.
Chicken กะเพรา
ค่ะ
with fried fried
เอ่อ
with fried egg or not?
เผ็ดออกปากนะคะ
Chicken or duck?
สะใจดี
เอ่อ chicken ค่ะ
Chicken กะเพราไก่ไข่ดาว สอง เชิญนั่งครับ
กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้าน Take away.
Yes.
อร่อย สะใจ ป้ากินไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวว่าแค่ป้าเลย
แต่มาม่า ลองกลับ
อืม
ไข่ค่ะ
จะหมด
สะใจ
อ่าฮะ
เวลาแล้ว
อ่าฮะ
โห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 
เอางี้เลยเหรอ
ทำไมอะคะ
อะไรค่ะ
มาม่าชอบกินเผ็ด
โอ้โหสีโคตรหน้านี่เลยอ่ะอ่าอ่าอ่าขอขอโฟกัสนิดนึง โอเคฮะอาเชิญนะฮะ โอ้โหปาบ